โอเคเนาะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่มีโอกาสติดตามทาง
ครับผม
ช่อง YouTube บ่าวเมืองศรี 2
บ่าวเมืองศรี
เบา
เนาะ
ครับ
เบาเมืองศรีv2
บ่าวเมืองศรีv2นะครับสวัสดีพี่นายครับสวัสดีคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับผม
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนถึงอู่นะครับจะมาให้ดู
ครับผม ครับ
ว่าก่อนที่เราจะได้ทำสีมันสวยๆทำยังไงบ้าง
อืม
ไม่ใช่ง่ายๆนะพี่นาย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะ เอาสีเดิมๆพ่นมาเลยไม่ใช่นะ
ครับ
ทำสีที่อู่ผมไม่ต้อง หลังจากทำเครื่องเรียบร้อย ทีนี้รถเราเน่ะเริ่มตั้งแต่ หลังจากได้รถมาซื้อรถกลับบ้านมาปุ๊บมาทำเครื่องทำคลัตช์
ครับ ครับ
ทำระบบเฟืองท้ายสีล้อข้างในเรียบร้อยติดเครื่องลองรถดู
ครับ
ติดหลังจากติดเครื่องลองดูรื้อ ครับรื้อแบบนี้ครับผมเห็นไปรื้อนี่ รื้อแบบนี้รื้อแล้วก็ ทำการลอกสีเก่าออกหมดเลยนะ
ครับ
ให้มันเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยมันได้ประมาณ
นี่
30% แล้วเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่สะอาด
ว้าอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ครับแบบนี้เพิ่งจะเอาสีออก
ครับ ครับผม
อย่างนี้ต้องอีกประมาณ5วันถึงจะได้พ่นกว่าจะลอกออกหมดก้ว่าจะกระดาษทรายขัด
โอ
ครับ
กว่าจะรองพื้นรอบที่หนึ่งรองพื้นรอบที่หนึ่งที่นี่ก็ขัดอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ครับ
รองพื้นแล้วก็ขัดให้มันเอี่ยมทั้งคันอีกแล้วก็รองพื้นอีกรอบที่สอง
ครับ
หลังจากนั้นลงสีจริง4รอบสุดท้ายก็ลงรูไซส์ นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะพี่นายเนี่ยนี่แบบนี้ดูครับเนี่ย
อืม ครับครับครับ
หลังจากทำเครื่องยนต์เรียบร้อยทำเกียร์เรียบร้อยทำคลัตช์เรียบร้อยทำเฟืองท้ายนะครับซีลล้อแบบนี้เรียบร้อยเนี่ย
ครับครับ
มาดูครับนี่เห็นไหมเปลี่ยนซีลล้อใช่ไหมเนี่ยเราปรับมาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนซีลล้อเรียบร้อยเนี่ยข้างในเนี่ยมาเรียบร้อยหมดแล้วทำปั๊มแดง
อืม ครับผม
ทำปั๊มแดงเปิดฝาทำปั๊มขาวเนี่ยครับดูฝั่งนี้กันเรื่อยๆก็มาเนี่ย นี่เปลี่ยนซีลล้อเรียบร้อยนี่เห็นไหมนี่ เปลี่ยนซีลล้อซ้ายล้อขวาข้างในปรับเฟืองท้ายเรียบร้อยหมดแล้วน้ำมันใหม่ใส่หมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการ ลอกสีเก่าออกหมดทุกอย่างทีนี้ค่อยรองพื้นนะครับพวกนี้จะเก็บใหม่เขายังเรียบร้อยครับเขาจะทำเดี๋ยวก็ทำอันนี้คันนี้ น่าอีกประมาณ10 วันก็ถึงจะเรียบร้อยนี่
ครับ
โอ
10 วันเฉพาะแบบนี้ถึงจะได้พ่นสี
้ ระบบการทำสี
ใช่ครับไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับ ทีนี้ ผมถึงบอกว่าถ้าอยากได้เราต้องจองมานาน
ครับ
บางคันก็ต้อง3 เดือน4 เดือน5 6 เดือนเพราะว่าขั้นตอนการทำสีก็ยาวนานแล้ว กว่าจะทำเครื่องกว่าจะทำเกียร์กว่าจะทำคลัตช์กว่าจะทำระบบหางกว่าจะทำนั่นทำนี่กว่าจะมารื้อทีนี้กว่าจะลองเครื่องก่อนทุกอย่างลองวิ่งไปมาโอเคสเปค
ครับ
แล้วก็มารื้อกว่าจะลอกสี กว่าจะลองพื้นกว่าจะพ่นสีกว่าจะประกอบ
ครับ
กว่าจะลงไฟ เนาะ
ครับผม
นานนี้ไหมครับดูครับนี่เนี่ยอันนี้ได้แค่ 30% นะครับเนี่ย
อืม
ยังเหลือขั้นตอนเยอะ
ถ้าแบบนี้มันตกค้างไป
ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
พ้นสีแล้วมันใช้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ครับใช้ไม่ได้แบบนี้ อย่างนี้ต้องออกให้หมด
อื
ต้องให้เป็นเนื้อแบบนี้ครับนี่ต้องเป็นแบบนี้
ม ครับ
นี่ครับดูใกล้ๆมันต้องเป็นเนื้อแบบนี้ครับ
ถ้าแบบนี้ใช้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นี่มันก็พอง
อืม
ครับอ
พ่นลองพื้นใหม่มันก็พองมันใช้
อืม
ืม
ไม่ได้มันต้องแบบนี้ นี่นะครับ
โอเค
อันนี้เหลืออีกหลายวันครับตัวนี้เหลืออีกหลายวัน
นี่คือรายละเอียด
รายละเอียด
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับอาจารย์
ของการทำสีนะครับเนี่ย
ตัวนี้610
อ๋อ 6610
610รุ่นหนึ่งครับปั๊มเหลี่ยมไอดีเล็ก
อืม
อืม
ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น610
ชัดเจนเนาะ FC เฮาเด้อฟัง
ใช่ครับ
6610 T1
ไปเด้อ
ใช่ครับ
โอ้
เอาให้ละเอียดนะวันนี้เพราะว่าสอบถามอาจารย์เองเลยวันนี้ แล้วไม่ถามบ่าวมุงศรีอีกว่าโอ้ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ทวนดูคลิปบ่าวมุงศรีเรื่อยๆเอา
<laughs> มาถึงที่เลยนะครับนี่
แล้วก็โทรมาเนาะมีอะไรก็โทรมาอยากจะขายแล้วก็โทรมาได้
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ขายไปแล้วมีปัญหาว่าอันนี้ก็อยากจะขายผมมาก็อยากจะขายก็
ครับ
ยินดียินดี
อยากจะขายก็โทรมา
ครับ ครับ
ยินดีต้อนรับเสมอ
อยากซื้อก็โทรมา
ครับ
โอ้
อยากซ่อมก็โทรมาได้มีช่าง
โทรมา
ครับอาจารย์ เน้นที่ว่ามีเล่มบ่
มีครับ
เน้นที่ว่ามีเล่มด้วย
มีเล่มทะเบียนทุกคันนี่รถผมมีทุกคัน
ครับผม ครับ
ถ้าไม่มีเล่มต้องเป็นใบเอ็นวอยคือโอนได้
ครับ
โอนได้เนาะโอนได้
อืม
ต้องโอนได้
แล้วถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยอาจารย์เน้นที่ซื้อแล้วต้องมีเล่มไหม
มี
ต้องมีเล่มนะครับถึงจะ
เล่มนะครับ
ครับผม
มาขายให้อาจารย์ได้ครับผม
มีเล่มมีใบเอ็นวอยนะครับเพราะว่าเราขายต่อแล้วก็ต้องมีเล่มให้ลูกค้าไปนะครับ
ครับ มีเล่มมีใบเอ็นวอย
นี่คือขั้นตอนการทำสีเนาะ
ครับผม
ครับ
คือต้องลอกสีเก่าออกหมดทุกชิ้นก่อน
ครับ
ขัดอย่างดีครับโอ้ล้างโอ้อย่างสุดยอดทีนี้ก็ค่อยรองพื้นรองพื้นครั้งแรกไม่เอานะ รองพื้นครั้งแรกก็ต้องหลังจากรองพื้นต้องมาล้างใหม่ทีนึงมาขัดอีกรอบนึงว่ามันมีจุดไหนที่มันจะมีปัญหาไหม
ครับผม
ครับ
แล้วก็รองพื้นรอบสองก่อนดิ
ทั้งหมด4รอบ
รองพื้นเนี่ย2 รอบพ่นสีจริง5 รอบ
เป็น5 รอบ
สี ทั้งหมดมัน 7 รอบ
โอ้ โอ้
รองพื้น2 รอบสีจริง4
ครับ
รอบรอบสุดท้ายมันจะเป็นรูไซส์
อ๋อ
รอบสุดท้ายเขาต้องช่างเขาต้องลงรูไซส์มันเงา
ครับครับ
นั่นแหละ
ถ้าลูกค้าต้องการสีอะไรก็บอกนะครับ
ได้ทุกสี
สั่งได้สั่งได้
ท่อนนี้ต้องการสีอะไร
สั่งได้ครับ สั่งได้
อยากเป็นสีฟ้า
ครับผม
สั่งได้ครับ
ครับ
สั่งได้
สีเทาได้
ครับ
สั่งได้ สั่งได้
บางคน
ครับ
ขาวบางคนฟ้าตามใจลูกค้าเนาะนี่ครับ
เอาตามใจลูกค้าเลยเนาะโอเค
เอาแบบไม่เหมือนใครก็ได้
ครับพ่อ
อาจารย์ทำให้ได้
ทำได้ครับทำได้
ครับผม
นี่ครับแบบนี้ครับเนี่ยมันต้องรอให้มาอยู่แบบนี้
ครับ
อืม
อันนี้ได้แค่ 30% ครับอีกหลายวันกว่าจะได้ขัดกว่าจะได้รองพื้นกว่าจะได้พ่นสี
ครับ
พ่นสีแล้วกว่าจะประกอบแล้วก็ต้องลงระบบไฟอีก กว่าจะระบบไฟกว่าหลายวัน คันนี้ถ้าจะเรียบร้อยอีกประมาณเกือบเดือนนี่นี่เฉพาะสีเป็น10
ครับ
อืม
วันนี่นี่ เนี่ยดูแค่นี้อีกนานนี่นี่เป็นเกือบเดือน
ครับ
เพราะรถหลายคันไงไม่ใช่ทำคันเดียวรถมันหลายคัน มีโอกาสทักมาก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านมีความเคารพไม่ว่าจะเป็นอยากขายไม่ว่ามันอยากซื้ออยากซ่อมอยากเช็คนั่นเช็คนี้ก็โทรมา
ครับ
ครับผม5156
0862415156 วันนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่นายเนาะ
ครับผม ครับ
สวัสดี FC ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม